ไหนเจ้าหนี้มาทวงหนี้อีก เงินเป็นล้านจะไปหาจากไหน ตอนนี้เงินหมุนเวียนในบริษัทก็ เหลือน้อยเต็มทีนะ ยังจะมีคนมาสมัครงานอีก จะรับเขาดีไหมนะ เออ กุ้ม
โอ้ ว่าจะมาสมัครงาน เป็นเด็กล้างจานจะมี คนรับไหมเนาะ พอได้ทำไหมเนาะ หิวข้าวก็หิว โอ้ ย ว่าจะสมัครงานที่นี่แหละ เป็นไงเป็นกัน ยังไงก็ขอให้เขารับไว้ล้างจานก็ยังดี ชีวิตนี้มันเลือกไม่ได้ ขอมีกินไปก่อนเถอะ
สวัสดีครับ มาทำอะไรครับเนี่ย
ผมว่าผมจะมา สมัครงานครับ
อืมทำอะไรเป็นบ้างอ่ะ
ผมนะครับ
อืม
ขับรถมอเตอร์ไซค์ขี่จักรยาน
อืม
เก็บขยะ
อืม
แล้วก็ ล้างจานครับ
โอ้ทำได้เยอะนะ แต่ตำแหน่งที่บอกมาเนี่ยเต็มหมดเลย คนขี่จักรยานยังมีเต็มเลย
ผมไม่มีข้าวกินด้วยหิวข้าวด้วย
ช่วงนี้ ก็เศรษฐกิจก็เข้าใจนะ ผมก็ อยากช่วยแหละ งั้น ไปช่วย พนักงานล้างจานผมแล้วกัน
อ๋อครับ
ตอนนี้เขา น่าจะอยู่แค่คนเดียว เพราะอีกคนนี่ หยุดลาหยุดบ่อย อืม
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมจะตั้งใจทำงานนะครับ
ได้ได้ได้
ครับผมเดี๋ยวผมให้ผมไปทำงานเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผม ให้เดี๋ยวฝากน้องว่า เอ่อ อะไรอยู่ตรงไหนนะ
ครับผมได้ครับครับขอบคุณ
ได้ได้เริ่มงานวันนี้ได้เลยนะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าได้ได้ได้ ยังไงก็ต้องรับแหละเพราะถือว่าทำบุญเนาะ ชีวิตคนหนึ่งคน ต้องช่วยแหละ อืม ถึงเราจะลำบากก็ เอาเอา เอาเที่ยงแล้ว
ครับผม
กินข้าวกินปลาก่อนเอา วันนี้มีขนมจีนเลี้ยงพนักงาน
ขอบคุณมากเลยครับ
ถ้าเสร็จแล้วก็ถ้าแพ็คอ่าที่กล่องเสร็จแล้วก็ไป ล้างจานต่อนะ ถ้าไม่มีอะไรก็พักก็ได้ นั่งพัก
ขอบคุณมากครับอาจารย์นายครับ
เดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกที
ครับผมขอบคุณมากครับ
เอาน้องๆครับผม
กำลังล้างจาน กำลังหิวข้าวพอดีเลยครับ
อ่ากินให้อิ่ม
ครับผม
ถ้าไม่อิ่มก็ไปตักต่อได้นะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
เราต้องล้างจานให้เจ้านายก่อน ลูกค้าเข้าร้าน ลูกค้าเข้าร้านเยอะด้วย เราต้องทำงานให้คุ้มค่าแรงเขา เจ้านายอุตส่าห์เมตตารับเรามา ให้ข้าวเรากิน ไปรีบเอาจานไปให้เจ้านายก่อน เจ้านาย เอ๊ะเจ้านายเป็นอะไรเนาะนั่งซึมๆเนาะ
เงินในบริษัทก็มีไม่ถึงล้านเลย แต่ค่าวัตถุดิบค่าอาหารอีก
เราแอบฟังเจ้านายแล้วเรารู้แล้ว ว่าเจ้านาย มีสถานะการเงินเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะช่วยเจ้านาย เงินหนึ่งล้านบาทเราช่วยได้ หลังจากเหนื่อยงานมาแล้วทำงานให้เจ้านายแล้ว เราก็ซื้อรางวัลไว้นี่ เมื่อเช้าเราซื้อไปกี่ใบ ดูก่อน เผื่อเรามีโชควาสนาบ้าง ถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง ยังไงก็ตรวจรางวัลดูก่อน เมื่อเช้าเราซื้อไปสองใบหนึ่งคู่ อ่ะลองดู เผื่อถูกรางวัล ครับครับ เฮ้ย เราถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่ อือ โอ้ ถือว่าบุญ บุญมาช่วยเรานะเนี่ย เราไม่เคยถูกเลย เราเพิ่งได้ถูกวันนี้แหละ โอ้ เราต้องเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินแล้ว อืมเราจะได้ช่วยเหลือผู้ที่ช่วยเหลือเราแล้ว เจ้านายเราอุตส่าห์รับเรามาทำงาน เจ้านายมีหนี้อยู่หนึ่งล้าน เราจะช่วยเจ้านายหนึ่งล้าน เราช่วยได้ แต่เรา จะไปบอกเจ้านายว่า เราจะช่วยเจ้านาย ปลดหนี้หนึ่งล้าน โอเค เราต้องไปกองฉลากแล้ว เจ้านายอยู่ไหมเนาะ เราจะมาหาเจ้านาย เบิกค่าแรงก่อน เจ้านายครับ เจ้านายครับอยู่ไหมครับ เจ้านายครับ
อ้าว
สวัสดีครับเจ้านาย
อ่าสวัสดีครับคุณสมชายมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าเนี่ยเข้ามาเนี่ย
โอ้เจ้านายผมจะว่าจะมาเบิกค่าแรงนะครับผม
โอ้ได้ได้ได้ผมเตรียมไว้พอดีเลย
ครับครับครับ
แต่มันก็ได้น้อยหน่อยนะแต่ถ้ากิจการดีขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้เยอะกว่านี้หน่อย
ครับผม ครับ
อืม
สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
ขอนั่งด้วยได้ไหมครับผม
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนได้ได้ได้
ครับขอบคุณครับผม รบกวนเจ้านายหน่อยครับ
ได้ได้
ผมว่าจะมาเบิกค่าแรงครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็ให้เลยวันนี้ไม่ต้องเบิกหรอก
ไม่ต้องเบิกใช่ไหมครับ
ค่าแรงของวันนี้ผมเตรียมไว้ให้แล้ว
ครับผมเป็นค่าข้าวผมครับเจ้านาย
ได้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 
ผมจะกลับไปบ้านแล้วก็ไปซื้อข้าวไปให้ลูกด้วย
อืม
ครับผมลูกรอกินข้าวครับ
ก็ลองดูในครัวถ้าอะไรแม่ครัวเขา ยังพอมีแบ่งๆก็แบ่งไปก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแจ้งเขาเอง
ครับ
ต้องแบ่งให้ผมสมชายบ้าง
ครับขอบคุณเจ้านายมากเลยครับ
ได้ได้ อ่ะ เงินสองร้อย
ครับ
ค่าแรงของวันนี้
ผมเจ้านายครับ
อ่า
เป็นค่า อาหารลูกที่บ้านครับ
อืม
คุณเจ้านายมานะครับที่ช่วยเหลือผมครับ
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ้านายมีอะไรให้ผมช่วยเหลือไหมครับ
ไม่มีไม่มี
ผมรู้นะครับว่าเจ้านาย เป็นหนี้หนึ่งล้านใช่ไหมครับ
อ๋อ นี่เป็นเป็นอยู่เป็นอยู่
ถ้าผมช่วยเจ้านายได้วันนี้ผมก็จะช่วยครับ
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเถอะนะครับผมช่วยได้ครับ ผมเตรียมเช็คไว้หนึ่งล้านแล้วครับ
อ้าว เจ้านายเอามาจากไหนอ่ะ
ผมไปถูกลอตเตอรี่หนึ่งคู่ครับเจ้านาย
โอ้โหไม่เก็บไว้ใช้เอง
ไม่เป็นไรครับเจ้านายเป็นคนดีที่ช่วยเหลือผมเจ้านายจำขนมจีนจานนั้นได้ไหมครับ
กินปลาก่อนเอา วันนี้มีขนมจีนเลี้ยงพนักงาน
ขอบคุณมากเลยครับ
ถ้าเสร็จแล้วก็ถ้างั้นอ่าที่สองเสร็จแล้วก็ไป ล้างจานต่อนะถ้าไม่มีอะไรก็พัก ทำได้
ถ้าไม่ได้ขนมจีนจานนั้นที่เจ้านายให้ผมกินผมตายไปแล้วครับเพราะว่าผม จะเป็นลมเลยนะผมหิวมากเลยนะครับผมคิดถึงขนมจีนจานนั้นมากเลย
อืม อืม
ผมเก็บเช็คมาให้เจ้านายหนึ่งล้านบาทเพื่อที่จะใช้หนี้ครับ
อ่าขอบใจมาก
ผมเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้ลูกก่อนนะครับ
ได้ได้โชคดีโชคดี
ครับผมขอบคุณมากครับผม
อ่าอ่า เกรงใจลูกน้องจังเลย สาวถูกรวยมาช่วยเรา โอ้ เงินจำนวนนี้น่าจะใช้หนี้เขาพอดีเลยนะเนี่ย โอ้ดีจังเลย บริษัทไม่ลำบากแล้ว เอ้ยขอบใจสมชายจริง